การจุดโคมจุดเทียนบูชาแล้วส่งต่อต่อกันไปนั่นคือสัญลักษณ์ของการเผยแผ่ศาสนธรรมหรือเผยแผ่ความจริงหรือเผยแผ่ความดีเจ้าค่ะจึงเป็นประเพณีนิยมซึ่งมีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลของเรา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรตรัสรู้ความจริง ความจริงของอะไรความจริงของทุกสรรพสิ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่มนุษย์ต้องการคือต้องการความจริงเป็นประการที่หนึ่งแล้วอันที่สองวิธีการปฏิบัติด้วยความจริงใจ ต่อสิ่งนั้นๆว่าหนึ่งไม่ได้ทำลายสิ่งนั้นสองให้เกิดประโยชน์กับตัวของเราด้วยไม่ก่อให้เกิดความทุกข์ของใครด้วยถ้าทำได้อย่างนี้เขาเรียกว่าความดีเพราะฉะนั้นคนที่จะทำความดีในเรื่องใดๆได้อย่างสมบูรณ์จะต้องมีพื้นสำคัญคือรู้ความจริงของสิ่งต่างๆการที่จะรู้ความจริงของสิ่งต่างๆได้ใจต้องสว่างเพราะฉะนั้น ในการจัดพิธีกรรมต่างๆในพุทธศาสนาจึงเน้นในเรื่องของการ จุดโคมจุดเทียนเป็นการเน้นให้สร้างความสว่างให้เกิดขึ้นในใจจากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งนั่นก็คือเป็นสัญลักษณ์ของการเผยแผ่ธรรมว่าเอาความสว่างจากในใจของเราจากการรู้ความจริงของสิ่งต่างๆนะเอาไปแจกกันแล้วมันจะทำให้ทุกคนสว่างแล้วจะทำให้ปฏิบัติตรงต่อความจริงนั้นๆเกิดเป็นความดีเกิดเป็นความสุข ในการแปลอักษรก็เช่นกันเป็นเครื่องเตือนใจอยากจะให้ทุกคนทั้งโลกจุดความสว่างด้วยธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นในใจของตัวเองแล้วก็ส่งความสว่างหรือธรรมะนี้ต่อต่อกันไปสามีถึงภรรยาพ่อถึงลูกลูกถึงหลานหลานถึงเหลนส่งต่อต่อกันไปอย่างนี้โลกไม่มืดแน่นอน เราจึงได้มีการจุดโคมกันอย่างต่อเนื่องมา